งานสุดยอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมนำอนาคตดีกว่าค่ะ งานนี้จะจัดนะคะในวันที่ 3 มีนาคมโดยกลุ่มปตท.ค่ะที่เขาจัดงานนะคะภายใต้แนวคิด Beyond Tomorrow ค่ะนวัตกรรมนำอนาคตนะคะ
ครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึง 3 มีนาคมไปกันได้ค่ะที่ปตท.สำนักงานใหญ่วิภาวดีรังสิตภายในงานจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะเช่นว่าเข้าไปภายในงานจะมีนิทรรศการแสดงผลงานทางด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมธุรกิจใหม่ๆจากกลุ่มปตท.ใน 7 ด้านเลยค่ะที่มีส่วนในการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนในสังคมไม่ว่าจะเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมจากพลังงานสะอาดยานยนต์ไฟฟ้าสุขภาพและการแพทย์จากวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิตโครงสร้างพื้นฐานหุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติและปัญญาประดิษฐ์นะคะ นอกจากนี้ยังมีเวทีแลกเปลี่ยนแนวคิดและก็เทรนเทคโนโลยีด้วยนะคะพบกับผู้นำด้านนวัตกรรมสุดล้ำเลยค่ะพร้อมกับไปอัปเดตนวัตกรรมเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่น่าจับตาจากภาครัฐผู้นำด้านนวัตกรรมกว่า 23 หัวข้อเลยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ที่นำเสนอนวัตกรรมธุรกิจใหม่ๆของกลุ่มปตท.อีกกว่า 30 แบรนด์ค่ะ Pitching Desk นะคะที่พร้อมให้นักลงทุนและผู้สนใจไปร่วมพูดคุยกันต่อยอดขยายโอกาสการเติบโตสู่ธุรกิจที่ไกลกว่าพลังงานไปด้วยกันตลอดจนจะได้พบกับสินค้านวัตกรรมไปช็อปไปชิมจากกลุ่มปตท.และผลิตภัณฑ์รักโลกมากมายนะคะเชิญชวนทุกท่านไปร่วมงานได้ค่ะ PTT Group Tech นะคะ and Innovation Day ตั้งแต่วันนี้ถึง 3 มีนาคมที่ปตท.สำนักงานใหญ่ทุกท่านสามารถสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้นะคะเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ค่ะเพิ่มเติมเกี่ยวกับตารางกิจกรรมต่างๆได้เลยนะคะตอนนี้ค่ะ ไปดูโชว์สุดยอดเทคโนโลยีนวัตกรรมนำอนาคตกันได้ค่ะ
นะครับ ก็ใครมีเวลานะครับก็แวะไปกันแล้วกันนะครับ